ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งสวนนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม นั่นก็คือสวนแตงโมนะครับ สวนแตงโมซึ่งเป็นสวนที่เขาปลูกไว้ในพื้นที่เอาหลายไร่เลยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเขาปลูกไปด้านหลังผมนั้น เป็นเขาปลูกแตงโมนะครับ เป็นแถวยาวเต็มไปหมดเลยนะครับ บริเวณนี้ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เต็มบริเวณ ด้านนี้ไปหมดเลยนะครับ ยาวไปหมดเลยโหสวยงามมากเลยครับสวนแตงโม นี่ครับบริเวณตรงนู้นเขาปลูกนั่นก็คือแตงโมทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ยาวเต็มไปหมดเลย และอยู่ตรงใกล้ๆผมนี้ก็ปลูกแตงโมเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมพามาชมสวนแตงโม ตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอ เจ้าของนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไหนหรือว่าจะไปด้านนอกหรืออย่างไรนะครับ จะได้สอบถามดูว่าแตงโมที่เขาปลูกนั้นเป็นแตงโมพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับอยู่ด้านนี้ก็ปลูกเต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ เขาปลูกตามแนว เขา จะแบ่งกันนะครับ ด้านนี้เขาแนวยาวตามแนวยาวไปเลยนะครับด้านนู้นก็ขวางออกไปนะครับตามแนวยาว ตามพื้นที่ นะครับปลูกตามพื้นที่ โอ้ก็ปลูกแต่ทำไมเขาแบ่งพื้นที่ไว้กว้างมากเลยนะครับ ก็แสดงว่าเวลาที่ เถาของ แตงโมนะครับมันเลื้อยออกมาเวลาเป็นลูก ก็คงจะต้องเก็บลูกของแตงโมเก็บแตงโมนะครับที่อยู่ด้านนอกนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศของสวนแตงโมนะครับกับบรรยากาศในตอนเย็นๆนะครับ ที่พระอาทิตย์ ยังไม่ได้ตกดินนะครับ บรรยากาศ กำลังดีนะครับช่วงนี้ นี่ครับตอนนี้คือต้นแตงโมนะครับ ปลูกเต็มพื้นที่ไปหมดเลย ครับท่านผู้ชมครับนี่ผมจะพามาชมนะครับแตงโม ปลูกพันธุ์ตอปิโดเนาะ
ตอร์ปิโด
ตอปิโดกับพันธุ์อะไรนะ
ไอ้ดำอัพ
ดำอัพโมนี่ตัวอันนี้เป็นพันธุ์ตอปิโดเนาะ
ตอปิโดตอปิโด
ตอปิโดนี้อายุของแตงโมนี้1
30 วัน
เดือนเนาะ
ครับ1 เดือน
1 เดือน แตงโมนี่อายุการที่มันออกเป็นผลเลยนี่แล้วก็เก็บเกี่ยวได้นี่กี่เดือนนะ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า อันนี้เขาเริ่มออกดอกยังไม่รู้
เริ่มแล้วครับเริ่มออกดอกเริ่มลงลูกแล้ว
เริ่มลงลูกแล้วนะ
ครับนี่เริ่มติดดอกติดลูกแล้ว
โอ้นี่ติดดอก
ครับ
ติดลูกแล้วที่ดอกอย่างนั้นนะใช่ไหมฮะ
ไอ้ใช่เหมือนกัน
อ๋อ
นั่นตัวผู้
ตัวผู้เหรอฮะ
ตัวผู้อันนั้นดอกผู้
ตัวผู้ตัว
มันจะมีดอกผู้นี่ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียเป็นอย่างนี้เลย
นี่ตัวเมียมันจะติดลูกมาเลย
โอ้ตัวเมียติดลูกมาเลย
นะครับ
โอ้ครับแต่ว่าตัวผู้มันจะเป็นดอก
มันผสมเกสร ดอก
บานสีเหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับมันจะไม่มีลูก
ไม่มีลูกอ๋อถ้าตัว <laughs> เมีย
<laughs> นี่ตัว
ตัวเมียมันจะติด
<laughs> นี่เป็นลูกนี่ก็ประมาณ
เป็นลูกมาเลย อ๋อโอเคผมก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งครับเสร็จแล้วเขาผสมเกสรยังไงเนี่ย
เดือนหนึ่ง มันไอ้ผึ้งนั่นแหละตัวผึ้งมันจะผสมกันเองบางทีก็ถ้าไม่มีผึ้งเราก็ใช้
โอ้
ยา มันจะมียาผสม
มียาผสมแต่ถ้าไม่มีผึ้งไม่มีแมลง
นั่นแหละ
ทีนี้ ผึ้งผสม มันจะ
แต่ผึ้งเยอะนะที่นี่นะ
โอ้ผึ้งเยอะใช่ไหมเขาจะผสมแบบธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
เราได้ช่วยเขาไหม ปกติ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ครับ มันจะมีผึ้งมาผสมกันเอง
ผสมกันเองโอ้โหอันนี้เริ่มติด
นี่ตกใจเลยนะว่าสิ้นเดือนนี้ก็ตัดได้
โอ้ผมตกใจเลยบอกว่าสิ้นเดือนตัดได้เอ๊ะทำไมเร็วจังปลูกแตงโมเนี่ย
เออ
น่า
เออ
น่าปลูกไหม
ลูกนี่ลูก มันตั้งแต่วันเพาะแผงนะ
ครับ
ประมาณ70 วัน 70-80นี่แหละ
ประมาณ70 80
แต่นี่ เลยมาลงที่ดินนี่65 วันเอง
อ๋อ
นับตั้งแต่วันลงดิน
ครับ
วันตัด65 วัน
ครับ โอ้โห ไอ
<laughs> แกจบ แกจบมาดู
แล้วทีนี้ ไอ้ตัวนี้ที่เราคุมผ้านี่เราคุมเพื่อที่ว่า ไม่ให้หญ้ามันขึ้น
หญ้า ครับ แล้วก็เก็บความชื้นน้ำข้างล่าง
โอ้ แล้วก็เก็บความชื้นไว้ไม่ให้น้ำข้างล่างเก็บความชื้นไว้
ครับ
ไม่ให้มันระเหยนะครับถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ใช่
เราไม่มีผ้าคลุมเนาะมันก็จะ
มันแห้งเร็ว
มันแห้งเร็วแล้วก็หญ้าก็ขึ้นเร็ว
ใช่ ใช่ใช่
เหมือนกัน
ครับ
ส่วนด้านในของผ้าคลุมเนี่ยเขาจะมีท่อยางเนาะ
ท่อ
เป็นท่
ไอ้ท่อน้ำหยดไอ้นี่น้ำหยดมันจะมีน้ำหยดอยู่
อน้ำหยด มันจะมีท่อน้ำหยดแต่ละ
นี่นะครับนี่นะครับ
นี่ ครับเห็นไหมมันจะมีท่อน้ำหยดนะโอ้โห
น้ำหยด
วางก็ลงทุนเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเยอะเยอะลงทุนเยอะ
<laughs> ลงทุนโอ้ นี่ ที่ผมพาดูบอกว่าทั้งหมดปลูกไว้เกือบ40 ไร่เลยนะครับ
ตรงนี้ไปนู่น จะไปพูด
ที่อยู่ด้านนู้นที่ผมพาไปดูตอนแรกแล้วก็ด้านแรกที่ผ่านมายังไม่ได้ไปถ่าย
เออ
โอ้โหเยอะจริงๆนะบรรยากาศก็ดีด้วย ครับต้นหนึ่งนี่ออกเท่าไหร่นะกี่ลูกนะ
ต้นหนึ่งเหรอประมาณหกลูก
ต้นหนึ่ง ประมาณ6ลูก
ครับ
โอ้6ลูกเสร็จแล้วเวลาเขาออกแล้วนี่เราเอาไปขายแล้วมันจะออกลูกอีกไหม
ต้นเหรอ
ต้นออกลูกเรื่อยๆไหม
ไม่ครับหมดเลย
หมดก็หมดเลย
ครับ
อ๋อ
หมดเลย
หมดเลยเก็บหมดเลยแล้วก็ปลูกใหม่
ครับ เก็บหมด ครับ
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
อ๋อ แล้วทีนี้ทำไมเราทำพื้นที่มันกว้างจังล่ะ
เดี๋ยวมันก็ยอดมันจะไปอยู่ลูกจะไปอยู่ตรงกลางนู้นก็มี
หรือ อ๋อ
มันจะถึงกันหมดเลย
มันจะถึงกันหมดเลย
เดี๋ยวประมาณสัก10 วันค่อยมาดูอีกทีหนึ่งมันจะสวยเลยเป็นแผ่นกันหมดเลย
อ๋อมันจะต่อใกล้ๆกันเลย
โตใกล้กันเลยครับ
ใกล้ๆกันจะเต็มพุบ
เต็มหมดเลย
ไปหมดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ พอดีผมไม่มีเวลาดู
<laughs>
<laughs> ไม่มีเวลาดูเห็น
เดี๋ยวก็เต็มหมด
เห็นแค่นี้ก็โอ้โหเข้าท่าแล้วครับ
สวยเลย
เยอะจริงๆ ใครอยากจะปลูกแตงโมก็
นี่มันจะมาเรื่อยเลย
ปลูกได้นะครับ
มาชนกันหมดเลย
อ๋อจะเลื่อยออกมาชนกันหมดเลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่
แตงโมชนแถวบริเวณนี้
เลยมาชนกันหมด
หมดเลย
ครับ
โอ้ดีจริงๆได้มีโอกาส
กล้องดีนะ สว่างดี
ครับ หลานมาช่วย
<laughs> มาช่วยแก
อ๋อ
ช่วยด้วยเลยแกให้ปลูกเองด้วย ผมปลูกเอง10 ไร่ของแก 20
โอ้ปลูกเอง 10 ไร่เหรอ
ครับ
นี่ครับระบบส่งน้ำ ของสวนแตงโมนะครับ ส่งใช้2เครื่อง ใช้2เครื่องคูโบต้านี่ครับ สูบน้ำที่น้ำนี่ไม่มีแห้งในน้ำ อันนี้เรา สูบรด ต้นแตงโมนี่เช้าเย็นไหม
เช้าอย่างเดียวก็ได้
เช้าอย่างเดียวอ๋อ
ช่วงนี้มันยังอ่อนอยู่ ไม่เป็นไรช่วงติดลูกจะเช้าต้องเช้าเย็น
ช่วงติดลูกถึงจะ
ครับ
ให้น้ำเช้าเย็นเลย
ครับ
ช่วงนี้ที่ต้นอ่อนอยู่ก็ ยังไม่ต้องให้มากเท่าไหร่ก็ให้แค่ วันละครั้งช่วงเช้า
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ครับนี่ ตรงนี้ก็เป็น น้ำไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ลึกลึกอยู่ครับ
โอ้น้ำลึก
ลึกลึก
โอ้น้ำเยอะอยู่ทั้งนั้น ครับ
นั่นแหละเข้าใจแบบนั้นเลย
นี่ครับนี่ท่อที่เขาส่งน้ำไปเขาจะมีท่อเขาเรียกว่าท่อสูญญากาศสูงเหมือนกันนะครับ ระยะ ระยะกี่เมตรนี่3-4 เมตร
3 เมตรก็ได้
3 เมตรระยะ3 เมตรนะครับเวลาเขาเปิดน้ำส่งไปนะครับสุญญากาศท่อตัวนี้มันจะช่วยให้ส่งน้ำได้ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลยสวนแตงโม เต็มไปหมดเลยเนี่ย ทั้งหมด40ไร่ที่ปลูกไว้ ถ้าพูดถึงว่าต้นแตงโมที่เราปลูกนี่ทั้งหมด มันถึงหมื่นไหม ถึงหมื่นต้นไหม
กว่า
โอ้
10ไร่นี่60
กว่า
ไร่ก็ประมาณ 7,000 แล้ว
10 ไร่ก็ประมาณ 7,000 ต้นโอ้โห40
ครับ <laughs>
40
4 7 28ก็ 20,000เกือบ 30,000เลย
7 4 28 2เกือบ 30,000 ต้น
ครับ
ที่ปลูกแตงโมทั้งหมดใน40 ไร่เนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยที่ผมพามาชมในวันนี้ <laughs>
ตัวนี้ตัวผู้
อันนี้ อ๋ออันนี้ติดลูกแล้ว
ครับ
ตัวผู้ถ้าเป็นดอกตัวผู้
มัน ไอตัวผู้มันจะไม่มีลูกตัวเมียมันจะติดลูกมาเลย
อ๋อตัวเมียถ้ามีดอกก็ติดลูกมาเลยตัวเมียติดลูกมาเลย
ครับ
เนี่ย
มันจะผสมเกสรกันเอง
เสร็จแล้วตัว
คือ มันจะมีแมลงไอ้ผึ้งอะไรนะ แมลงเยอะนะที่นี่
ครับ แมลงเยอะอยู่แถวนี้อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะจัด
ครับอันนี้จัดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จัดเรียบร้อยแล้วเพื่อที่ให้เขาขยายออกมาเนาะ
ใช่ใช่ใกล้ขยาย
มันจะได้ขยายออกมาเสร็จแล้วก็จะมารวมตัวกันส
ถึงกันหมดเลย
องด้านจะมารวมตัวกันเต็มไปหมดเลย
ครับ
ถ้ามีโอกาสเวลาช่วงนั้นมาก็คงจะ โอ้โหใบแตงโมสีเขียวนี่เต็มไปหมดเลย
ประมาณ 10 วันเลยครับ 10 วันก็ถึงกันหมด
อ๋อ10 วันก็ถึงหมด ก็จะเลื้อยออก
มันแผ่ สวยกว่านี้ไม่จะไม่เห็นดินเลย
ยาวเหมือนกันเนาะ โอ้ ผมเข้าใจแล้วตอนแรกผมนึกว่าปล่อยไว้ทำไมกว้างจ้างในการเดิน
<laughs> ครับ
เอาแล้วทีนี้เวลาเขามา ชิดติดกันอย่างนี้แล้วเวลาเราเดินนี่เราก็จะไม่เหยียบไปเลยฮะ
ไม่เป็นไร
เหยียบไม่เป็นไรวะ
เหยียบก็ไม่เป็นไร
มันจะตายไหมฮะ
ไม่ตาย
เอาไม่ตาย
ถ้าต้นไม่หักนี่ไม่ตายพอช้ำๆมันก็ไม่ตาย
อ๋อ
ไม่ตายเราก็จะเดินฉีดยาก็พ่นยาก็จะเดินอยู่
อ๋อ นี่ครับพอยอดเขาออกมาแล้วเราก็จะมีการจัดยอดเพื่อที่จะดึงยอดมันออกทางด้านข้าง เวลาเขาออกลูกมาเราก็เก็บ ง่ายหน่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมสวนแตงโมนะครับที่เป็น ที่เขาปลูกเป็นพันธุ์ตอปิโดนะครับสวยงามมากเลย เพิ่งอายุของต้นแตงโมเพิ่งได้1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปนะครับว่า หลังจากนั้นจะออกผล เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบอยู่เพียงแค่นี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ